สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องกับช่องติมคอสล็อตนะวันนี้เราก็เกมอัพแปะนะครับผม ของค่ายPGนะ วันนี้มา30,000ทำคอนเทนต์ ถล่มอัพแปะ bet 400ตลอดทางนะ เอาเริ่มซอฟๆไปก่อนเนาะ30ไม้ดูดิอัพแปะจะให้เปล่าไป อัพแปะนี่ปั่นนอกนี่ก็โอกาสได้เยอะนะเผลอๆเยอะกว่าข้างในอีกนะผมบอกให้นะ ต้องลองกันนะครับผมนี่ไงเยอะไม่เยอะเราไปทางหน้าดิเคมาช่อง2จบเลยเนี่ย โอ้โหเคไม่มานะเคมานะ บานตะไทยบอกให้ ไปนอนเปล่าโอ้โหตุงอังเปา10มา อะไรได้ปะเคไม่ได้ปะ ขาดเคช่อง2นะ เคช่อง2มีแล้วนะพี่น้องนะหวานเจี๊ยบอลูเจาะไป ไม่เป็นไรครับค่อยๆสู้กันไป มาเคมาช่องแรกเปล่า เคมาช่องแรกแล้วอลูเจาะเลยนะเอมาช่องแรกเอมา เอาเอหน่อยเอาเอหน่อย มาอังเปามาแล้วไปแล้วโอ้โหไอ้กบ มาประทัดช่องแรกประทัด ขอประทัดหน่อยอะไรวะ โอ้โหประทัดไม่มา เอาแล้วเจอ free spin ว่าจะไปซื้อแล้วนะเอ้ยปลาทองเอ้ยมาเลยเปล่า อด ไม่มาปลาดิ้นไปก่อนมาต้องมาแล้วจังหวะนี้ ขอตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เอ้ยมาเว้ยมาเป็น400ด้วยเอาว่ะ เอาเรื่องจัด มาเพิ่มไหม ไม่มาเพิ่มนะ เป็น400ก็ได้นะอลูจอเลยแหละ ไปครับ88นี่แหละไม่ต้องมากมาย ไอ้ตอง ไป88เป็น400จะได้เท่าไหร่ ขอเฮงๆหน่อยขอเฮงๆหน่อย ขอเฮงๆหน่อยนะขอเฮงๆหน่อยนะเอช่องแรกเปล่า เอช่องแรกไหมนะ โอ้ย ไม่มาเลยอะไรวะ เอาตัวใหญ่ๆกันหน่อยดิ โอ้โหได้ไป5,000เอง มาว่าวายมาแล้ววายมาแล้วไม่ต้องกลัววายมา ประทัดได้ประทัดแน่นอนประทัดกินยาวนี่ไงเอาไปอีก 17,000 นะจ๊ะ ไปอีก ว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ ก็ไม่ได้ซื้ออยู่ดีนะ เก็บไปได้ 13,000 นะ นี่แหละอาแปะอาแปะให้จริงนะ ทำเป็นเล่นไปนะไม่ซื้อ free spin นะครับ โอ้โห อรุจอพี่น้องอรุจอ ไปครับเจครับประทัดไม่มานะช่องสองโอ้เสียดายจัดเลยครับมานะ ไปมาสุดท้ายว่าไง เจมาประทัดมาขอประทัดชื่นใจหน่อย ไปนะ 24,000 นะโอ้โห 24,800 นะ ไปต่อครับผมปั่นให้หมดรอบนี่แหละ12ไม้นี่แหละเอ้ยเอว่ะ ปั่นให้หมดรอบนี่แหละยกแล้วกำไรแล้วครับผมเราได้กำไรผมแนะนำทุกคนนะได้กำไรแล้วเราต้อง รีบถอนนะครับผมอย่าหวังมากนะถ้าพูดภาษาบ้านๆอย่าหวังมากนะครับผมเราอาจจะเจ็บนะ เราต้องมีกติกาในการเล่นของเรานะว่าวันนี้เราจะเอาเท่าไหร่รายเท่าไหร่นะ โอเคนะ ไปครับ ไปมันกันต่อ10ไม้ครับอลูจออลูจอ โอ้โห10ประทัดมาเคมาก็ได้ 10K เลยโอเคป่ะ โอ้โหเป็นประทัดซะงั้น อะไรวะ ดอกเมื่อกี้นี้ได้นี่บานสุดท้ายเลยนะ10มาอย่างเงี้ยเอาดิ ถุงท้องถุงกระเป๋าขอถุงกระเป๋าหน่อย เป็นไงโอ้โหไม่มาเลยอะพี่น้อง เคไหมเปล่าเคต้องสองอะ เฮ้ยมาว่ะโอเคไหม โอ้โห โอเคนะพี่น้องนะ ก็เอามา 30,000 เนาะ เก็บไป 48,000 นะโอเคนะฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะ อย่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมวันนี้แบกกำไรนะ อ่ะ อยากรู้ว่าผมเล่นเกมเว็บไหนค่ายไหนนะที่ให้แบบนี้นะ ติดตามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะไม่ใช่ว่ามีแต่เกมนะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาเสนอมาแนะนำมากมายนะครับผม เพียงแค่อยากรู้ข่าวสารนะติดตามได้ที่ใต้คอมเมนต์นะวัยรุ่นใต้คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำนี้นะครับสวัสดีครับ